คุณผู้ชมครับชอบแผ่นนี้วันนี้เราจะพูดถึงวงดนตรีจากเท็กซัส แต่มีชื่อวงเป็นภาษาไทย และเป็นเจ้าของอัลบั้มที่ผม ชอบแผ่นนี้ครับ ขอขอบคุณมัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์ฮะที่ให้การสนับสนุนชอบแผ่นนี้มาโดยตลอดใครที่มีปัญหาสายตาสั้นและสายตายาวพร้อมๆกันต้องใช้แว่นแบบ Progressive ติดต่อไปที่มัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์ครับ วงดนตรีวงนี้ที่มาจากเท็กซัสสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีชื่อวงเป็นภาษาไทยจริงๆนะฮะชื่อวงของพวกเขาก็คือ Khruangbin Khruangbin ภาษาไทยเรานี่เองเลยนะครับเนื่องจากว่าสมาชิกของวงคนหนึ่งเนี่ยคือเป็นมือเบสนะฮะเธอชื่อว่าลอร่าลีนะฮะเธอเคยเรียนภาษาไทยแล้วเธอก็ชอบคำว่าเครื่องบินมากผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมนะฮะทั้งที่ความจริงแล้วผมว่าเครื่องบินเป็นคำที่ไม่ได้ออกเสียงง่ายนะสำหรับคนฝรั่งเพราะว่า เอาแค่คำว่าเครื่องเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่รูป เสียงที่ใช้กันในภาษาอังกฤษนะแต่อย่างไรก็ตามเธอเลือกที่จะใช้ชื่อเครื่องบินแล้วก็กลายเป็นชื่อวงของเธอมาความน่าสนใจก็คือว่าล่าสุดเนี่ยปีนี้วงเครื่องบินนะฮะได้เข้าชิง Grammy Award สาขา Best New Artist นะฮะที่มันน่าสนใจไปกว่านั้นก็คือ แต่จริงๆเครื่องบินเนี่ยเขาตั้งวงมา10 ปีแล้วนะฮะมีอัลบั้มออกมาแล้วเนี่ยประมาณรู้สึกจะ 2-3 อัลบั้มแล้วแล้วก็ยังมี EP มีโปรเจกต์พิเศษอีกมากมายเฉพาะที่ผมมีอยู่เนี่ยผมมีอยู่ 4 แผ่นด้วยกันเนี่ยนะครับนี่คืออัลบั้มนี่ก็อีกอัลบั้มหนึ่งแล้วก็มี EP ที่เขา ร่วมงานกับ Leon Bridges เนี่ยนะครับศิลปิน R&B ซึ่งก็ดีทั้ง 2 EP นี้เลยนะครับนั่นแหละครับแต่ก็ยังได้เข้าชิง สาขา New Artist นะ Best New Artist ของ Grammy Awards ในปีนี้ ซึ่งอันนี้เท่าที่ทราบก็คือว่า สำหรับ Grammy Awards เนี่ยเวลาที่เขาจะคัดเลือกว่าใครมีสิทธิ์เข้าชิง Best New Artist เนี่ยเขาไม่ได้นับว่าใครออกอัลบั้มหรือเพิ่งมีผลงานในปีนี้แต่เขานับว่าใครเพิ่งจะ break through ในปีนี้หมายความว่าต่อให้มีงานมานานแล้วก็ตามแต่เพิ่งเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับตอบรับอย่างกว้างขวางเนี่ยเป็นปีแรกเขาก็นับให้เป็น Best New Artist นะครับผมก็เลยคิดว่าถ้างั้นก็คงต้องหยิบแผ่นของเขามาพูดถึงสักนิดหนึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยตัววงเครื่องบินเนี่ยนะฮะเป็นวง3ชิ้นนะครับเบสกีตาร์กลองแล้วก็เพลงที่ทำส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเพลงบรรเลงครับซาวของเครื่องบินเนี่ยมันจะผสมผสานดนตรีหลายๆแบบแต่ว่ามักจะเป็นซุ้มเสียงที่ได้ยินมาตั้งแต่ยุค 60s ฮะมันจะมีความผสมกันไม่ว่าจะเป็นโซล เป็น ฟังก์เป็น psychedelic นะฮะเป็นร็อกนะฮะผสมผสมกันอยู่ ซึ่งอันนี้มันก็คือ sound แบบที่วงยุค 60 ยุคบุปผาชน ยุคฮิปปี้เขาทำกันนะครับ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ มีนักวิจารณ์บางท่านบอกว่า sound ที่ Khruangbin ทำอยู่เนี่ยน่าจะได้รับอิทธิพลจากเขาใช้คำว่า Thai funk คือเวลาพูดถึง Thai funk เนี่ย บรรดานักวิจารณ์หรือว่าคนที่ติดตามเรื่องเพลงเขามักจะ นึกถึงวงดนตรีไทยในยุค 60s ในยุคสงครามเวียดนามเนี่ยในยุค GI เลยนะครับ ยุคนั้นเนี่ยมันจะมีวงไทยที่แบบต้องเล่นเพลงฝรั่งนะฮะ เพราะว่าต้องเล่นให้ทหาร GI ดู ซึ่งไม่ใช่เฉพาะเพลงร็อกด้วยนะฮะ สมมุติเพลงโซลดัง เพลงR&B ดังเขาก็ต้องไปแกะแล้วก็มาเล่น ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีซุ้มเสียงอะไรบางอย่างที่มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เช่น บางทีอาจจะเล่นเรียบง่ายกว่าต้นฉบับ อาจจะ ไม่สามารถปรับเสียงให้เหมือนต้นฉบับเดะนะครับ อาจจะด้วยเครื่องไม้เครื่องมือไม่เหมือนกัน และที่สำคัญก็คือเสียงร้องวิธีการร้องวิธีการออกเสียงสำเนียงภาษาอังกฤษมันก็จะมีความเป็นไทยๆอยู่ อะไรหลายสิ่งหลายอย่างมันกลายเป็นเสน่ห์ของไทยฟัง ในยุค 60s นะครับ movement นี้นี่กว้างไกลมากนะครับ คนที่ทำให้ movement นี้โด่งดังไปทั่วโลกคนหนึ่งก็ต้องพูดถึงดีเจมัฟไซแห่ง สุดแรงม้า Records นะฮะที่เวลาไปเปิดแผ่นนี่ก็จะเปิดเพลงพวกนี้รวมถึงเพลงลูกทุ่งด้วยนะฮะแล้วก็เลยทำให้ฝรั่งได้ยินแล้วก็โห sound มันดู exotic มากมันดูน่าสนใจมากแล้วก็เป็นที่เผยแพร่ไป ซึ่งถามว่าวงเครื่องบินเนี่ยมี sound แบบที่มีกลิ่นอายแบบ Thai funk ในยุค 60 ไหม ก็ต้องบอกว่ามีฮะ คือความเหมือนนี่มันอาจจะอยู่ตรงที่ว่า เนื่องจากว่าเครื่องบินเนี่ยเพลงส่วนใหญ่ของเขาเลยนี่แทบไม่มีเสียงร้องเลยเป็นเพลงบรรเลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้เรื่องการร้องออกมาแล้วสำเนียงเป็นอังกฤษแบบสำเนียงไทยเนี่ยมันก็ไม่มีหรอก แล้วก็เขาเป็นฝรั่งอยู่แล้วด้วยแต่เขาร้องมันก็ไม่ใช่สำเนียงไทยอยู่แล้ว แต่ว่าสำหรับผมนะเสียงที่มันชัดเจนมากเลยนะ คือเสียงเบสบวมๆผมพูดไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่าในยุคนั้นเนี่ยอาจจะด้วยคุณภาพการบันทึกเสียงหมายถึงในยุค 60 นะฮะคุณภาพการบันทึกเสียง คุณภาพของแอมป์ของเบส คุณภาพของเครื่องไม้เครื่องมือในยุคนั้นเนี่ยมันทำให้อาจจะปรุงแต่งเสียงเบสออกมาให้มันคมกริบเหมือนทุกวันเนี่ยไม่ได้ ดังนั้นเบสในยุคนั้นเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าแบบมันมีความบวมๆนิดๆนะถ้าสมมุติว่าผ่านมือโปรดิวเซอร์เก่งๆ sound engineer เก่งๆ เขาก็อาจจะปรุงแต่งด้วย Equalizer จนในที่สุดแล้วมันก็อาจจะออกมาชัดเจนยิ่งขึ้น แต่ถ้านึกถึง ไทยฟังในยุค 60 เนี่ยไอเสียงเบสบวมนี่เป็นเรื่องปกติเลย เสียงเบสมันมาแบบตุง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 อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันก็คือเสน่ห์นะ ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะ แต่ว่ามันเป็นซุ้มเสียงแห่งยุคสมัย ซึ่งไอเนี่ยไอ character เสียงเบสที่มันมาแบบบวมๆนิดๆเนี่ยคือ character เสียงเบสของเครื่องบินเลย ซึ่งบังเอิญด้วยความที่มันเป็นวง 3 ชิ้นนะฮะแล้วเบสมันค่อนข้างเป็น เกือบจะเรียกได้ว่าเป็นเสียงนำเลยด้วยซ้ำไปของดนตรีของ Khruangbin และพอ sound กีตาร์เนี่ยก็คือ sound กีตาร์ในยุค 60 เนี่ยมันเป็นยุคที่มันยังไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรมากมายเสียงตรงเสียงแตกอะไรก็แบบมันยังไม่ได้มีให้ปรุงแต่งอะไรกันเยอะดังนั้นมันจะเป็นเสียงกีตาร์กีตาร์เลยแล้วก็โซโล่กันด้วยเทคนิคที่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเหมือนกับทุกวันนี้ที่แบบเทคนิคการเล่นกีตาร์มันถูกพัฒนาไปไกลมันก็จะมีความง่ายมีความคือสิ่งที่เหลืออยู่มันเหลือแค่เมโลดี้กับบรรยากาศนะฮะซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่พูดยากเหมือนกันมันบางทีมันตั้งใจทำก็อาจจะไม่ได้แต่ว่ามันเกิดขึ้นเองจากการที่วงดนตรีเขาเชื่อในเรื่องนี้ต่างคนต่างปรับเสียงต่างคนต่างเลือกโน้ตต่างคนต่างแต่งเพลงให้มันออกมาในทิศทางเดียวกันแล้วไอ้บรรยากาศแบบนี้มันเป็นบรรยากาศที่อยู่ในเพลงของ Khruangbin จริงๆแล้วเวลาฟังเพลงของ Khruangbin เนี่ย เราจะรู้สึกเหมือนเราถูกพาย้อนกลับไปในยุค 60 อีกครั้งในยุคสงครามเวียดนามในยุคฮิปปี้บางทีเราอาจจะนึกถึงบางฉากบางตอนจากหนังที่มันพูดถึงเหตุการณ์ในยุคนั้นนึกถึงหนังอย่างแบบ Apocalypse Now นึกถึงหนังอย่าง Forrest Gump ฉากที่เขาไปรบเนี่ยนี่คือเสน่ห์ของ Khruangbin ฮะผมไม่แน่ใจว่า เวลาฝรั่งฟังเขาก็อาจจะรู้สึกแบบหนึ่งกับ Khruangbin แต่ผมว่าเวลาคนไทยฟังอ่ะมันจะพิเศษกว่านั้นอีกเพราะว่ามันตั้งแต่ชื่อวงแล้วอะเรารู้ว่ามีวงฝรั่งวงหนึ่งตั้งชื่อวงเป็นภาษาไทยว่า Khruangbin เราก็อยากฟังแล้วใช่ไหมแล้วเมื่อเราได้ฟังถ้าเกิดคุณเป็นคนที่วัยถึงนะเหมือนผมเนี่ยคือเราจะจำบรรยากาศจากยุค 60 อย่างนั้นได้เนี่ยมันจะยิ่งพิเศษเข้าไปใหญ่เลยมันเป็นอัลบั้มที่ผมไม่สามารถที่จะพูด ย่อยไปเป็นเพลงๆได้ว่าลองไปฟังเพลงไหนครับเพราะว่ามันเป็นอัลบั้มที่มันควรฟังทั้งอัลบั้มครับ มันเปิดทิ้งไว้แล้วก็ปล่อยให้บรรยากาศของเพลงในอัลบั้มนี้มันพาเราย้อนกลับไป แล้วแม้แต่กระทั่งตัวแผ่นมันเนี่ยนะฮะเอาจริงๆนะฮะ ด้วยความที่เขาออกแบบมาแบบนี้ฮะคือไม่ได้บอกว่าอันไหนหน้า A อันไหนหน้า B เนี่ยหน้า A เป็นอย่างนี้นะฮะเดาด้วยซ้ำเลยนะว่านี่หน้า A จริงป่ะก็ไม่รู้แล้วเนี่ยก็หน้า B ก็เป็นอย่างเงี้ยไม่ได้เขียนไว้ว่าอันไหนหน้า A หน้า B แล้วเป็นเพลงบรรเลงหมดคือเอาง่ายๆคือผมฟังแล้วผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนหน้า A หน้า B ไม่รู้ว่าเพลงไหนเป็นเพลงไหนด้วยซ้ำไปต้องไปเช็คอีกทีในพวก streaming service ว่าอ๋อเพลงนี้คือเพลงนี้อ่ะแล้วค่อยมารู้ทีหลังว่าอันไหนหน้า A หน้า B แต่ว่า นั่นไม่ใช่เรื่องสำคัญเรื่องสำคัญคือ ด้วยบรรยากาศและด้วย sound ที่มันอนาล็อกมากเนี่ยมันเหมาะมากที่จะฟังในรูปแบบแผ่นเสียงครับนี่คือแผ่นหรือว่านี่คือวงดนตรีที่ ควรฟังงานของเขาผ่านแผ่นเสียงจริงๆเพราะ sound มันเป็น sound ที่สร้างมาเพื่อบรรยากาศของยุคที่ทุกคนฟังเพลงผ่านแผ่นเสียงนะฮะ ตัวปกก็จะเห็นถึงความ psychedelic อยู่นะครับบรรยากาศมันก็จะนึกถึงอะไรที่มันดูเป็นยุค 60 ยุคฮิปปี้นะฮะจริงๆเรียบง่ายมากนะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะฮะ เป็นแผ่นที่ผมแนะนำฮะสำหรับใครที่อยากได้อัลบั้มที่ให้ character เสียงที่เหมาะที่จะฟังจากแผ่นเสียง ต่อให้มันเป็นแผ่นเสียงรุ่นใหม่ ฟังผ่าน Sound System รุ่นใหม่ที่มันไม่ได้เป็นอนาล็อกอีกต่อไปแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกได้ถึงความเป็นอนาล็อกเพราะเพลงมันทำออกมาเช่นนั้น บวกกับการที่ตัวชื่อวงเป็นชื่อภาษาไทยมันก็รู้สึกเหมือนคนกันเองมากยิ่งขึ้นเราก็อยากเชียร์วงนี้ แล้วปีนี้เขาเข้าชิง Grammy Awards สาขา Best New Artist นะฮะเชื่อว่าคงไม่ถึงกับจะได้รางวัลนั้นไป แต่การได้เข้าชิงผมรู้สึกดีใจแทนพวกเขาแล้วทั้งที่ความจริงแล้ว รู้จักวงนี้มานานพอสมควรแล้ว ก็จึงนำมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ลองไปหาฟังกันนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับว่ามันไม่ใช่เฉพาะอัลบั้มนี้อัลบั้มเดียวนะครับความจริงงานทุกชิ้นของเขาเนี่ยมันให้บรรยากาศแบบเดียวกันเลย ถ้าอยากฟังเป็นแบบเพลงฟังก็หาฟังใน EP 2 ชุดนี้ที่เขาทำงานร่วมกับ Leon Bridges ซึ่งเป็นศิลปินรุ่นใหม่ที่ทำงานแบบ soul ออกมาได้ดีมาก แล้วพอมาบวกกับ sound ในแบบของเครื่องบินแล้วมันถูกต้องไปหมดเลยนะฮะ ดังนั้นก็นี่คือแผ่นที่ผมแนะนำในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณมัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์ฮะที่ให้การสนับสนุนชอบแผ่นนี้มาโดยตลอด ใครที่มีปัญหาสายตาสั้นและสายตายาวพร้อมๆกัน ต้องใช้แว่นแบบ Progressive ติดต่อไปที่มัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์ครับ นี่คืออัลบั้มที่ยากที่จะแนะนำให้แยกฟังเป็นเพลงๆ นี่คืออัลบั้มที่เป็นหลักฐานยืนยันว่าการฟังเพลงเป็นอัลบั้มเนี่ยมันให้อะไรบางอย่างที่การฟังเพลงแยกเป็นเพลงเพลงเป็นซิงเกิลซิงเกิลเนี่ยไม่สามารถให้ได้ มันคือองค์รวม มันคือบรรยากาศโดยรวมของอัลบั้มอัลบั้มนั้น และผมแนะนำให้ฟังอัลบั้มชุดนี้นะครับ The Universe Smiles Upon You จากเครื่องบิน ผมชอบแผ่นนี้ครับ